วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ท่านอาจารย์พีรพัฒน์นะครับที่ปรึกษากฎหมาย PDPA ของสภาเกี่ยวกับคดีระหว่าง เจ้าของคลินิกและคุณหมอในคลินิก เมื่อคุณหมอในคลินิกถ่ายภาพเวชระเบียนออกไปใช้ที่อื่นนั้น กรณีนี้จะขัดต่อกฎหมาย PDPA หรือไม่ทำได้หรือไม่ได้ในกรณีใดบ้างนะครับ สำหรับคำถามแรกนะครับการที่คุณหมอถ่ายภาพเวชระเบียนของคลินิกออกไปจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายใด เรื่องใดบ้างครับอาจารย์ ข้อ2นะครับ กรณีนี้เกี่ยวข้องกับ PDPA หรือไม่ครับ สุดท้ายนะครับ หนทางในการป้องกันหรือการปฏิบัติที่เหมาะสม เป็นอย่างไรครับผม
เคสที่ได้รับทราบเรื่องมาเนี่ยก็คือว่า มีทันตแพทย์นะครับที่ไปเหมือนกับถ่ายรูปผู้ป่วยนะครับถ่ายรูปผู้ป่วยออกไปจากเวชระเบียนของคลินิก นะครับแล้วก็อ้างว่าจะเอาไปทำแผนวางแผนการรักษาซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ หรือว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็อาจจะเอาไปเพื่อดึงคนไข้ออกจากเจ้าของร้านหรือเอาไปเพื่อแสวงหาประโยชน์อย่างอื่น คำถามก็คือว่า เมื่อพิจารณาภายใต้ PDPA แล้วเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยถือว่ามีความผิดภายใต้พระราชบัญญัตินี้หรือเปล่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามีคนที่เกี่ยวข้อง2คนเป็นอย่างน้อยนะครับในโจทย์นี้อย่างแรกก็คือ คลินิกนะครับถามว่าคลินิกเนี่ยจะมีความผิดอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดว่าแพทย์ทำเรื่องนี้นะครับ อย่างนี้ครับ ตราบใดที่คลินิกเนี่ยทำถูกต้องนะครับโดยอย่างน้อยๆเนี่ย2อย่างนะครับหนึ่งก็คือว่ามีนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่ชัดเจนนะครับบอกทางคนไข้ไปแล้วนะครับว่าข้อมูลเนี่ยในการตรวจรักษาเนี่ยโดยเฉพาะในกรณีที่เป็นประวัติการเจ็บป่วยที่อยู่ในเวชระเบียนเนี่ยจะถูกเอามาใช้เนี่ยเพื่อการทำการรักษาโดยทันตแพทย์เท่านั้นเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะครับนั่นคืออย่างแรกนะครับบอกชัดเจนนะครับถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันที่2ก็คือว่า มีข้อบังคับภายในนะครับซึ่งก็เอาไว้สำหรับการเขียนแล้วก็ ให้ทันตแพทย์เนี่ยดูนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ สัญญาระหว่างตัวคลินิกเองกับตัวทันตแพทย์นะครับ ซึ่งถ้ามองง่ายๆนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยสมมุติว่าเป็นกรณีลูกจ้างนะซึ่งจริงๆแพทย์หรือทันตแพทย์เนี่ยก็จะมีความแตกต่างในเชิงของความสัมพันธ์ ระหว่างคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเอกชนกับตัวแพทย์หรือทันตแพทย์นิดหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะมีข้อบังคับภายในอยู่แล้วว่าการที่คุณมาปฏิบัติงานในการออกตรวจรักษาในการดูแลคนไข้ภายในคลินิกเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคุณจะต้องคิดหรือว่าคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างถ้าเรามีเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าข้อมูลผู้ป่วยเนี่ย จะต้องเอามาใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้างนะครับแน่เลยอย่างหนึ่งก็คือว่าเพื่อไว้ในตรวจรักษาเท่านั้น นะครับแล้วก็ดูเรื่องความมั่นคงปลอดภัยด้วยว่าไอ้ตัวข้อมูลเนี่ยก็ให้ใช้เฉพาะระบบคอมพิวเตอร์ของคลินิกเท่านั้นห้ามคัดลอกออกไป นะครับหรือว่าถ้าคัดลอกออกไปแล้วเนี่ยจะต้อง เก็บไว้ในมือถือด้วยระบบความปลอดภัยแบบไหนหรือให้ลบภายใน ระยะเวลาเท่าไหร่หรือว่ามีเงื่อนไขยังไงเขียนไว้ให้ชัดเจนนะครับ อันนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเกราะป้องกันตัวคลินิกไว้ชัดเจนแล้วว่ามีการแจ้ง คนไข้ชัดเจนแล้วนะว่าจะเอาข้อมูลมาทำอะไรมีการคุมแล้วว่าคนที่จะมายุ่งกับข้อมูลของคนไข้แทนคลินิกเนี่ยหรือมาประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยซึ่งก็คือในบริบทนี้คือทันตแพทย์เนี่ย จะต้องมีข้อควรระวังหรือว่าจะเอาไปใช้ได้เพื่อวัตถุประสงค์ยังไงบ้างและจะต้องดูแลความมั่นคงปลอดภัยยังไงนะเพราะฉะนั้นคลินิกเนี่ยถ้าทำแบบนี้จบนะครับ ส่วนใหญ่กรณีนี้เนี่ยมันจะมุ่งตรงไปที่ตัวทันตแพทย์เองนะครับที่เอาข้อมูลไปใช้นะครับก็คือถ่ายรูปแล้วเอาออกไป ถ้ามองโลกในแง่ดีนะครับว่าเป็นการถ่ายออกไปเพื่อไปรักษาต่อเนี่ย ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์แหละนะครับก็จะสอดคล้องกันกับที่คลินิกเก็บมานะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยถ้าสมมุติคลินิกนั้นเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะเขียนไว้ ชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามเอาออกไปจากคลินิกนะครับให้ใช้เฉพาะในระบบของคลินิกเท่านั้น หรือถ้าเป็น มือถือส่วนตัวหรือเครื่องส่วนตัวก็ให้ถ่ายแล้วก็ลบภายในกี่วันกี่วันแล้วแพทย์ปฏิบัติตามนั้นก็คงโอเคนะครับสอดคล้องกันกับมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยของคลินิก นะครับแต่ถ้าคลินิกสั่งห้ามไว้แล้วนะครับแพทย์ก็ยังเอากลับบ้านไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ลบ หรือว่าคลินิกนั้นบอกว่าห้ามใช้เครื่องมือของตัวเองถ่ายแพทย์ก็ยังถ่ายแม้จะเป็นเพื่อการรักษาก็จริงแต่ถ้าเกิดความมั่นคงปลอดภัยนั้นไม่เพียงพอแล้วมีผู้ไปร้องเรียน นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าสุดท้ายแล้วความรับผิดเนี่ยในแง่ของความมั่นคงปลอดภัยที่ไม่เพียงพอเนี่ยก็อาจจะถูก ตกมาอยู่กับตัวแพทย์นะครับที่ แม้แต่คลินิกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อาจจะต้องจ่ายค่าปรับนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแพทย์เองก็อาจจะต้องมีความรับผิดต่อก็คือชดใช้ต่อคลินิกในแง่ของการไม่ดูแลความมั่นคงปลอดภัยให้เพียงพอต่อระดับที่ถูกตั้งไว้นะครับอันนั้นคือมองในแง่ดีนะครับว่าเอาไปใช้เพื่อการรักษา แต่สมมุติว่าถูกเอาไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นนะครับเช่นเอาไปหาประโยชน์ส่วนตัวนะครับไปดึงคนไข้หรือไปทำอย่างอื่นที่คลินิกนั้นไม่ได้เขียนไว้ว่านี่คือวัตถุประสงค์ของการใช้ข้อมูลนะครับแพทย์ตัดสินใจทำเอง แบบนี้นะครับก็มองง่ายๆครับว่าก็คือแพทย์นั้น เอาข้อมูลไปใช้เองนะครับโดยที่ สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าไม่ได้แจ้งไว้แต่แรก นะครับถ้าไม่ได้แจ้งไว้แต่แรกผ่านช่องทางการแจ้งหรือว่านโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของคลินิกเนี่ยแบบนี้ก็แปลว่าแพทย์นั้นใช้ข้อมูลโดยที่ ไม่ได้มี การแจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลรับทราบนะครับ ยิ่งถ้าเป็นกรณีบางอย่างเช่นเอาไปโฆษณานะครับหรือว่าเอาไป ขายแบบนี้นะครับโดยปกติเนี่ยฐานเนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องของการตรวจรักษาละมันจะเป็นเรื่องของการต้องขอความยินยอม ซึ่งนั่นหมายความว่าแพทย์นั้นก็มีโอกาสนะครับที่จะทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างชัดเจน โดยที่ แน่นอนครับว่ามันก็จะมีโทษปรับว่าในทางปกครองคือไม่ได้แจ้งให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าฐาน ความยินยอมไม่ได้ขอความยินยอมอันนั้นก็จะมีโทษปรับส่วนหนึ่งอยู่แล้วในโทษปรับทางปกครอง แต่ ถ้าเจตนานะครับเอาข้อมูลไปขายจริงๆอันนี้เรามองในแง่ worst case นะครับเอาข้อมูลไปขายจริงๆหรือว่าเอาข้อมูลไปใช้ในทางที่จะทำให้ตัวคนไข้ได้รับความเสียหายจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่แพทย์ท่านนั้นเนี่ยจะต้องมีความรับผิดทางอาญานะครับซึ่งก็มีเขียนไว้ในมาตรา 79 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 เช่นเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นการเจตนานะครับ เอาข้อมูลเนี่ยไปทำในเชิงที่น่าจะทำให้ ตัวผู้ป่วยนั้นเสียหายและข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลตามมาตรา 26 ด้วยซึ่งข้อมูลในเวชระเบียนนั้นก็ถือเป็นข้อมูลสุขภาพนะครับแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท แต่ถ้าเกิดเอาไปแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบนะครับเช่นเอาไปขายนะครับ แบบนี้ก็อาจจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับแม้ว่าอย่างไรก็ตามนะครับความผิดในมาตรา 79 นั้นเป็นความผิดที่ยอมความได้นะครับแต่ก็ควรจะระวังนะครับทั้งในระดับของคลินิกเองที่เขียนให้ชัดเจนนะครับว่าเอาข้อมูลมาทำอะไรได้บ้างและต้องดูแลความมั่นคงปลอดภัยยังไงเช่นให้ใช้ได้เฉพาะเครื่องในคลินิกนะห้ามออกไปนอกสถานที่ถ้าจะใช้มือถือจะต้องเก็บไว้อย่างดีนะครับมีการเข้ารหัสหรือมีรายละเอียดอย่างไรก็ว่าไปนะครับในขณะที่แพทย์เองก็ต้องตรวจเช็คอันนี้ให้ชัดเจนนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ถูกนะครับว่าเราอาจจะทำไปด้วยเจตนาดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไปทำผิดตรงนี้ก็อาจจะยังมีค่าปรับ ในแง่ของความมั่นคงปลอดภัยที่ไม่เพียงพอแต่อย่างน้อยถ้าทำไปด้วยเจตนาดีนะครับในเรื่องของการตรวจรักษา ก็สบายใจได้เปราะหนึ่งว่าเรื่องโทษอาญานั้นคงจะไม่ตามมาเพราะโทษอาญานั้นเป็นเรื่องของการมีเจตนาในการที่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเอาไปแสวงหาประโยชน์ไม่ชอบแต่ถ้าเป็น worst case นะครับคือเอาไปแสวงหาประโยชน์จริงๆโดยที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ ไม่เป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องผ่านทางคลินิกหรือว่าผ่านการขอความยินยอมจากคนไข้เลยก็ย่อมมีปัญหาตามมาได้นะครับก็ฝากไว้นะครับให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายเวชระเบียนออกไปโดยเฉพาะถ้าเอาไปใช้โดยที่ไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้แต่ดั้งเดิมนะครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์พีรพัฒน์มากๆนะครับในการให้ความรู้แก่สมาชิกรอบนี้นะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ